สวัสดีทุกคนวันนี้มาเร็ววันนี้มาเร็ว และเช่นเคยนะมาเร็วแล้วก็จะไปเร็วด้วย มาเร็วแล้วก็จะไปเร็วด้วยนะคะเพราะว่า มีธุระอีกแล้วนะจ๊ะแล้วก็มีทำน้ำ มีทำปลาร้าทอดสมุนไพรด้วย นะคะเขาโอนตังมาเรียบร้อยสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ครูก่อนนะคะเข้ามาแล้วฝากแชร์นิดนึงนะจะตั้งกล้องเอียงๆนิดนึงสวัสดีค่ะคุณสม เออแม่หมอลืมเลยนี่นะสวัสดีค่ะคุณคุณอะไรนะคุณสม พลหรือสมพรอะไรเนี่ย นะ เออช่วยพิมพ์บอกแม่หมอหน่อยนะมีเสียงไหมคะทุกทั้งสองช่องทางอ่าใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงแม่หมอหรือเปล่า นะคะ อ่าเราไหว้ครูกันก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วฝากแชร์ด้วยจ้า พิมพ์บอกพิมพ์บอกหน่อยนะคะได้ยินเสียงไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัทิตวาคูจาริยะปทังสัพพะตารยังวินาศสันติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลยะตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะกัมมังปสิทธิเมสัพพะสิทธิอิทธิฤทธิปสิทธิเม สวาหะนะมะ นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุนามิอิมินาพุตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุนามิอิมินาพุตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบรมครูปู่ฤาษีและเทพแห่งไพ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงมาสถิตในจิตและวิญญาณของข้าพเจ้า จงมาสถิตในจิตและวิญญาณของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำนายดวงผู้ที่เกิดทั้งแปดวันได้อย่างถูกต้องแม่นยำสิ่งใดที่เป็นเรื่องดีขอให้เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายสิ่งใดที่เป็นเรื่องเตือนขอ เอฟ ซี ระมัดระวังตนจะได้ไม่เกิดเหตุเภทภัยกับตนเองและผู้อื่น ขอให้คำทำนายของลูกช้างมีประโยชน์ในการรับชมกับชีวิตประจำวันของทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุ นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะโอ้ขอบคุณคอมเมนต์ของคุณสมพลที่บอกว่าได้ยินเสียงสวัสดีคุณชื่อสุแล้วไง นะ อ้าวเอาอีกแล้ว นะ อินเทอร์เน็ตบอกว่าการเชื่อมต่อช้าเดี๋ยวแม่หมอดูอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะทุกคน เอ๊ะมันยังไง อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเห็นคอมเมนต์ก็พอแล้วเนาะ เห็นคอมเมนต์เห็นอันนี้ก็พอละนะมันน่าจะเป็นธรรมชาติของอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะอ่าสวัสดีทุกท่านนะคะใครเกิดวันอาทิตย์กดหนึ่งให้แม่หมอหน่อยจ้าเกิดวันจันทร์กดสองนะคะวันอังคารกดสามพุธกลางวันกดสี่พุธกลางคืนกดห้าพฤหัสกดหกศุกร์กดเจ็ดเสาร์กดแปดค่ะ วันนี้ทำไมผู้ชม YouTube น้อยจังเลยอ่ะ นะ อ่าหรือมาเช้าไปเช้าไปแค่ห้าหกนาทีนะ นะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไป เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อของกับลูกนะลูกจะกลับมาตอน เกือบแปดโมงอ่ะ นะก็เลยมาเร็วนิดนึงนะสวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีทำภารกิจปลาร้าทอดสมุนไพรด้วย ไม่รู้ว่าหนูเกิดวันอะไร วันวันจำวันที่เกิดได้ไหมอ่ะ สวัสดีคุณปทุมมา กดสองวันจันทร์นะเอาเป็นว่าถ้าไม่ทราบวันอะไรจริงๆนะถ้าไม่ทราบวันอะไรจริงๆก็ อ่า คุณ คุณอ่าสมพลนะถ้าไม่ทราบว่าเกิดวันอะไรจริงๆก็ฟังเป็นเพื่อนกันเนาะเออประมาณนี้ คุณสมพลนะแม่หมอเสี่ยงทายดูว่าลองได้ไพ่หมายเลขอะไรได้ไพ่ได้ไพ่เลขหมายเลขสามสามเหรียญคุณมีโอกาสจะเกิดวันอังคารได้อันนี้ไม่ชัวร์นะคุณ <laughs> คุณสมพลคุณมีโอกาสที่จะเกิดวันอังคารได้นะจ๊ะอันนี้ไม่ชัวร์นะ นะ อ่ะสวัสดีพี่แมวค่ะโอ้พี่แมวมา พี่แมวตื่นทัน นะจ๊ะว่าหนูมาเร็วแค่ ประมาณห้าหกนาทีเอาเรามาเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์คือผู้ที่กดหนึ่งนะจ๊ะวันจันทร์คือผู้ที่กดสองอังคารคือผู้ที่กดสามพุธกลางวันคือผู้ที่กดสี่นะพุธกลางคืนคือผู้ที่กดห้า พฤหัสคือผู้ที่กดหกนะจ๊ะศุกร์คือผู้ที่กดเจ็ดเสาร์คือผู้ที่กดแปดนะเมื่อวานไม่ได้มาวันหนึ่งคิดถึงมากเลยนะเออวันนี้ว่าจะว่าจะขอไอ้นี่อีกวันหนึ่งเพราะว่าทำปลาร้าเยอะอยู่นะทำปลาร้าเยอะอยู่แต่เมื่อคืนก็เตรียมของเตรียมอะไรไปบ้างแล้วนะ นะคะก็กลัวไม่ทันไงนะวันนี้ก็จะไลฟ์แค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะทุกคนสวัสดีคุณมารวยมารวยชื่อดีมากคุณนวลชวีสังทองคุณปทุมมานะ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะเรามาเริ่มต้นด้วยดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้คุณมารวยกดหนึ่งนะ วันอาทิตย์คือผู้ที่กดหนึ่งดวงชะตาของคุณในวันนี้เอาใบบนเลยละกัน เป็นเช่นไรเอาห้าดาบ ชาวอาทิตย์วันนี้ระวังอย่าหัวร้อนนะนะชาวอาทิตย์นะชาวอาทิตย์นะคำพูดคำจาหรือคำพิมพ์ หรือคำพิมพ์คำเขียนใดๆวันนี้นะ คำพูดคำจาหรือคำพิมพ์คำเขียนใดๆนะเบาๆหน่อย นะโดยเฉพาะใครที่ทำกิจการหรือว่าใครที่ทำงานนะเอ่อบางทีพิมพ์ ตอบโต้เถียงกับลูกค้านะจะเกิดการเข้าใจผิดแล้วก็จะเกิด จะเกิดเรื่องใหญ่เรื่องโตนะระวังนิดนึงนะถ้าพูดดีๆวันนี้ได้รับเงินนะนะคะ คำพูดคำจาพูดดีได้รับเงินถ้าพูดไม่ดีในทางกลับกันก็คือเงินหายค่ะคุณเงินหาย <laughs> ไม่ได้หายจากกระเป๋านะหายจากเงินที่จะเข้ามาก็กลายเป็นไม่เข้านะชาวอาทิตย์จ๋าใจเย็นนิดนึงนะชาวอาทิตย์นะใบที่สามโอ้โหสิบเหรียญค่ะคุณนะ โอ้โหแต่ตำแหน่งตัวเองอ่ะคืออารมณ์มันขุ่นมัวไง ชาววันอาทิตย์ขา นะไม่ว่ามีอะไรค้างอยู่ในสมองเอาออกให้หมดปลดออกให้หมดจ้ามีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยเงินเข้าบ้านนะชาวอาทิตย์ใดก็ตามที่ทำกิจการอยู่นะเออประมาณนี้นะ จะมีเงินเข้าบ้านนะใครทำธุรกิจอยู่ในบ้านค้าขายหรือว่าอะไรในบ้านนะ อ่าลูกช่วย นะครอบครัวช่วยนะสนับสนุนช่วยเหลือกันนะใบที่สี่ไพ่เด็กถือถ้วยนะมีเกณฑ์มีโชคกับคนอายุน้อยกว่าเลยนะชาวอาทิตย์แต่ตำแหน่งตัวตนเหมือนเครียดกับปัญหาเก่าๆสุขภาพสุขภาพระวังสุขภาพช่องปากนะ พาแมวออกจากปากก่อนเออชาวอาทิตย์ <laughs> ชาวอาทิตย์นะระวังสุขภาพช่องปากนะพาพาแมวออกจากปากนิดนึงนะชาวอาทิตย์อย่าเป็นคนที่ตรงมากนะเพราะว่าตรงแล้วเพื่อนจะตุย เพราะอะไรเราพูดไปเนี่ยเพื่อนตุยจ้ะ นะคะประมาณนี้ใบที่ห้าอ่ะหนึ่งดาบเห็นไหมเราพูดไปเนี่ยตัดเลย คำพูดนี่คมกว่าปากกากว่ามีดอีกนะตัดพี่ตัดน้อง ตัดเพื่อนตัดลูกค้าได้นะชาวอาทิตย์นะคิดไว้ในใจแต่อย่าพูดออกมานะจ๊ะ เออนะที่พูดไปแล้วแล้วไปนะเอาคืนไม่ได้แต่ว่าไม่รู้พูดดีเปล่าน่าจะไม่ค่อยดีนะชาวอาทิตย์ขานะพูดแล้วเขาโกรธนะบางทีเราก็อาจจะยอมรับ ว่าเป็นคนผิดบ้างก็ได้ทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้ผิด <laughs> นะจ๊ะอ่ะชาวอาทิตย์นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณคือห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งและหนึ่งแปดค่ะห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งและหนึ่งแปดนะมีโอกาสมีโชคได้ไพ่โชคลาภสามใบด้วยกัน นะและไพ่ดาบใบนี้คือไพ่ที่ดีฟันฝ่าอุปสรรคได้ตำแหน่งที่ไม่ดีคือตำแหน่งตัวตนนั่นแหละถึงบอกว่ารูดซิปปากหน่อยระวังปากไม่ดีพูดมากปากจะมีสี <laughs> ชาวอาทิตย์นะจ๊ะอันนี้ว่าตัวเองนะตัวเองเนี่ยเออปากมีสีและสีแดง เพราะตัวเองก็เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ เออ เลขหน้าไพ่บอกไปแล้วเนาะโอเคนะสุขภาพระวังเรื่องของข้อขาข้อเข่านะคะ นะไปหาหมอเช็คร่างกายสักนิดหนึ่งดวงคุณจะได้โชคนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไพ่โชคลาภสามใบนี้จะกลับมาหรือเปล่านะชาวอาทิตย์นะอย่ามัวแต่รอโชคเอ่อการเสี่ยงอย่างเดียวมีโอกาสได้รับ โชคจากการงานที่ติดต่อไว้ด้วยนะอ่ากิจการใดๆที่ทำอยู่พัฒนาให้มันดีขึ้นนะจ๊ะ อ่าโอเคชาวอาทิตย์เลขหน้าไพ่บอกไปแล้ว เราไปที่วันจันทร์คุณสมพลบอกว่าติดตามแล้ว นะคะขอบคุณมากค่ะ อ่าไปที่ชาววันจันทร์นะคุณปทุมมานะกดสอง นะพี่พรพันธ์ชุ่มมงคลนะจ๊ะอ่าใครที่เกิดวันจันทร์กดสองมาจ้า วันจันทร์ดวงของคุณในวันนี้วันศุกร์ที่ ศุกร์ที่อะไรเออวันอาทิตย์เมื่อกี้นี้ถ้าจะเสี่ยงโชคซื้อเลขที่บ้านด้วยนะคุณลืมบอกนะ วันจันทร์นะวันนี้วันที่สิบหกนะวันศุกร์ลอตเตอรี่รัฐบาลสปปออกก็เปล่า มันตรงกับวันครูไงเออลืมบอกเลยนะลืมลืมให้ความสำคัญกับคุณครูนะขอสักการะคุณครูทุกท่านเลยนะที่ยัง มีชีวิตอยู่และตุยไปแล้วนะก็ครูผู้ให้ความรู้นะประสิทธิ์ประสาทวิชากับผู้คนนะใบที่สองนะผมแม่หมอก็มีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะเยอะแยะเลยนะใบใบแรกของชาววันจันทร์จ้า อ่าแปดไม้เท้านะวันจันทร์วันนี้เรื่องงานดีนะงาน นะเรื่องงานดีนะใครค้าขายเกี่ยวกับ ชาบูหมูกระทะหรือ นะ อ่าแก้วกาแฟชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะค้าขายดีลูกค้าเยอะใครทำงานประจำมีงานเข้ามาเยอะนะงานจนคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำอะไรก่อน ให้เรียงลำดับความสำคัญเกี่ยวกับงานนะหรือไม่ก็เดินไปถามหัวหน้าคนที่จ่ายงานคุณอะนะว่า เอาอันไหนก่อนจะได้รีบทำอย่าไปทำเอางานที่จะต้องส่งสุดท้ายแล้วมาทำก่อนมันจะเสียเวลาแล้วงานที่เร่งรีบจริงๆจะไม่เสร็จนะนะเพราะฉะนั้นเรื่องการวางแผนงานสำคัญนะคะทุกคนนะบางคนบอกเออทำอะไร ก็ทำไปเหอะทำงานง่ายก่อนแต่งานง่ายยังไม่ส่งไงเออเขาต้องส่งงานยากก่อนนะต้องดูว่าไหนส่งเมื่อไหร่นะจ๊ะ ใบที่สามนะเรื่องอาหารการกิน ชาววันจันทร์ นะระวังอวบระยะสุดท้ายนะใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไขมันความดันเบาหวาน ไปปรึกษาหาหมอนะ แล้วควบคุมน้ำหนักตัวหน่อยจ้ะ อ่าใบที่สิบวันนี้ได้ไพ่หัวร้อนไง นะวันจันทร์ได้ไพ่หัวร้อนโอ้ได้สิบเหรียญมาสิบเหรียญตามมาแล้วนะจ๊ะ จะเสี่ยงโชคทะเบียนรถ คันสีขาว นะคะหรือบอล และทะเบียนบ้านนะจ๊ะชาววันจันทร์นะชาววันจันทร์มีโอกาสมีโชคกับทะเบียนบ้านทะเบียนรถคันสีขาวสีบอลนะ อ่าสุขภาพเราบอกไปแล้วเนาะเรื่องของความดันเบาหวานน้ำหนักตัวเพิ่มนะจ๊ะ อ่าวันจันทร์เลขหน้าไพ่คือแปดเก้าหนึ่งหนึ่งและหนึ่งศูนย์กับแปดเก้าหนึ่งหนึ่งและหนึ่งศูนย์นะขอให้โชคดี สวัสดีคุณไฮด้าค่ะ ไปที่วันอังคารนะวันอังคารคุณปวีนาพี่แหมวนะวัฒนากรมวัฒนาแก้วใจบุญวัฒนาพินทุนะคุณออมเงินนะฮะคุณสโรชาคุณสโรชาจะมาดูย้อนหลัง นะจ๊ะแล้วก็ เอ่อคุณ อะไรพี่เรือนทองนะจ๊ะและทุกคนเลยมัดรวมค่ะฝากแชร์ด้วยนะวันนี้ เอฟ ซี YouTube กดไลค์ให้แม่หมอหนึ่งคนน้ำตาจะไหล <laughs> นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้า วันอังคารดวงของคุณในวันนี้นะคะใบแรก ได้ไพ่ราชินีไม้เท้าไพ่ใบนี้คือ ไพ่สายมูเตรูนะคะการงานเด่นมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะชาววันอังคาร ใครที่ไม่ได้เลี้ยงแมวแต่มีแมวจรมานะใครไม่ได้เลี้ยงแมวแต่มีแมวจรมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเขาสักมื้อหนึ่งสองมื้อนะคุณนะแต่ถ้าเลี้ยงแล้วเขาจะอยู่เลยนั่นแหละให้ข้าวเขากินหน่อยนะคะเออแล้วคุณจะมีโชคคุณเชื่อไหม นะชาววันอังคาร นะใบที่สองอ่ะหนึ่งดาบนะโดยเฉพาะแมวสีดำนะแมวสีดำซึ่งไม่น่ารักและก็จะไม่มีคนรักนะอ่ารวมถึงคนผิวสีด้วย <laughs> นะจ๊ะอย่างแม่หมอเนี่ยก็ไม่ขาวไง ก็ไม่ค่อยมีใครรักเท่าไหร่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะจ๊ะใบที่สามเอาไพ่หนึ่งไม้เท้านะ การงานการงานดีเนี่ยถึงบอกว่าการงานดีการต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องของงานดีนะใครจะติดต่องานได้มูสักหน่อยพอเข้าไปติดต่องานสถานที่บ้านเขาเนี่ยไปไหว้เจ้าที่บ้านเขาด้วยนะนะอันนี้เช่นเราเข้าบริษัทเขาเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้านเขาขอให้ลูกมาติดต่องานขอให้สำเร็จราบรื่น นะมานี้ โอ้นี่ไงราบรื่นมาแล้วจ้ะหนึ่งเหรียญค่ะ ชาววันศุกร์เอ้วันอังคารวันนี้วันศุกร์ได้รับเงินนะมีโอกาสได้รับเงินโชคลาภลาภลอยนะเงินที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ อ่าสุขภาพระวังเรื่องของปัญหาระบบทางเดินหายใจเออประมาณนี้นะไพ่ดีหมดเลยยกเว้นสี่ดาบนะสี่ดาบนะจ๊ะมีเงินแล้วไม่ต้องไปบอกใคร ชาววันอังคารดวงจะมีหอกข้างแคร่นะระวังนิดนึงนะจ๊ะเออเวลาเรา เวลาเราเอ่อชีวิตรุ่งเรืองคนยินดีเต็มเลยแต่เวลาเราตกต่ำไม่ค่อยมีหมาตัวไหนสักคนหนึ่งเออประมาณนี้นะมีเงินไม่ต้องไปบอกใครนะเดี๋ยวเขาจะยืมนะจ๊ะเออ เลขหน้าไพ่ของชาววันอังคารก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สี่และศูนย์ห้านะจ๊ะชาววันอังคารฝากแชร์ด้วย ตอนนี้ก็ยังมีคนกดไลค์ให้แม่หมอหนึ่งคนเหมือนเดิมนะฮะ ฝากแชร์หน่อยค่ะแม่หมอมาไลฟ์เวลาสั้นๆนะ นะฮะหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีผู้คนสนับสนุน ไปที่วันพุธกลางวันนะคะดวงของคุณในวันนี้จ้านะเช้าวันพุธกลางวัน หรือผู้ที่กดสี่นะดวงของ ดวงของคุณสานิตนะคะเออแล้วก็น้องก้อยชัยบรรลือนะมามาหรือเปล่าน้องก้อยเขามาดูย้อนหลังแบบนู้นนะแล้วก็ ดวงของ คุณอดิเรกและผู้ที่กดสี่ทุกคนเลยนะจ๊ะ อ่ะ สี่ดาบนะระวังไม่สบาย เดือดร้อนหรือมีปัญหาจะมีผู้ชายคนหนึ่งช่วยเหลือสนับสนุนนะใครไม่มีแฟนจะมีคนฐานะดีมีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานเข้ามานะหรือเจ้าของกิจการนะคะทำบุญ เสริมดวงเพราะว่าคุณจะไม่สบายนะปล่อยนกปล่อยปลานิดนึงนะจ๊ะชาววันพุธกลางวัน นะคะอ่าใบที่ห้าได้ไพ่เดอะเมจิเชียนนะคะการ ค้าการขายการพูดคุยเจรจาดีนะประมาณนี้นะเออนะวันนี้ยังไม่เห็นไพ่เงินนะแต่ว่าการเงินจะมาจากการค้าขายติดต่อเจรจาหรือมีบุคคลช่วยเหลือนะ เออสุขภาพบอกไปแล้วเนาะระวังปัญหาระบบทางเดินหายใจนะบางคนเป็นหวัดหรือว่าเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะเลขหน้าไพ่ของชาววันพุธกลางวันก็คือสี่หนึ่งหนึ่ง หก หนึ่งแปดนะสี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดและหกสี่ค่ะขอให้โชคดีนะ เวลามีเงินคนคิดถึงจัง อืม เวลาเรารวยเราจะได้รู้ว่าญาติเราอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่งั้นเราจำญาติเราไม่ได้ ไปที่พุธกลางคืนนะคะดวงของคุณในวันนี้ เออหันไปเจอข้อความคุณไฮด้าก็เลยสะดุดเลย นะ สวัสดีจ้าแม่หมอคนสวยรักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ <laughs> เออนะวันพุธกลางคืนหรือผู้ที่กดห้านะจ๊ะดวงของคุณในวันนี้จ้า ใบแรกอ่ะได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เรื่องของความรักยังไม่ชัดเจนบางคนฝันถึงคนที่จากไปแล้วป่ะคนที่เรารักที่จากไป นะเรื่องการงานมีเกณฑ์งานจะพุ่งทะยานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้โห ชาววันพุธกลางคืนได้โชคก้อนโตนะเอ๊ะเป็นพรุ่งนี้หรือวันนี้นะมีโอกาสได้โชคก้อนโตนะจ๊ะชาววันพุธกลางคืน โชคไม่คาดฝัน The World ชาววันพุธกลางคืนที่อยู่ต่างประเทศซื้อหวยเออซื้อเลขต่างประเทศก่อนเลยนะจ๊ะ อ่าใบที่ห้าได้ไพ่แปดดาบแปดดาบและเจ็ดถ้วยบางที อึดอัดใจในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือบุคคลใกล้ชิดนะแต่เรื่องดีๆก็คือจะได้โชคลาภการเงินการเสี่ยงนะสื่อนำโชคคือ เอ่อทะเบียนรถนะทะเบียนรถ คันที่คุณขับไปทำงานนะจ๊ะและความฝันนะเลขหน้าไพ่ก็คือเจ็ดหนึ่งศูนย์ แปดและสองหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดและสองหนึ่งเอาติดศูนย์ห้าไว้ด้วยนะ ไปที่วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีหรือผู้ที่กด หกนะจ๊ะ นะเลขสองวันเกิดนะจ๊ะทุกคน แม่หมอจะไลฟ์ดวงรายสัปดาห์คืนนี้นะ แต่เดี๋ยวกำหนดเวลาอีกทีหนึ่งนะคะวัน พฤหัสบดีดวงของคุณในวันนี้จ้า พี่ มารีนุชพรม พฤหัสบดีได้เงินเข้ามืออยู่นะเลขท้ายเบอร์มือถือจะให้โชค Wheel of Fortune บ้านเลขที่หรือโฉนดที่ดินให้โชคโอ้โหเก้าเหรียญค่ะวันพฤหัสและได้ไพ่ดาวพฤหัสด้วยนะจ๊ะ หกดาบเอาไพ่ดีหมดเลยใครบนอะไรไว้เกี่ยวกับโชคลาภการเงิน โอ้โห อันนี้ไม่ว่าหยิบเรียงเลยนะเนี่ยชาววันพฤหัสได้ไพ่ดีหมดเลยนะไพ่การเงินขึ้นสามใบสี่ใบ ห้าใบเลยนะชาววันพฤหัสนะฮะใครขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อโสธรกับพญานาคมีโอกาสประสบความสำเร็จซื้อสลากกับคนขายเพศหญิงแต่ให้เด็กหยิบให้มีดวงกับเด็กกุมารไอ้ไข่ เลขท้ายเบอร์โทร นะเลขที่บ้านและเลขที่โฉนดก็จะให้โชคเช่นเดียวกันซื้อน้ำโชคเยอะมากนะฮะอ่ะชาววันพฤหัส เลขหน้าไพ่คือสองหนึ่งศูนย์ เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์นะขอให้โชคดีค่ะ นะคะ อ่ะไปที่วันศุกร์นะ เดี๋ยวเปิดประตูต้อนรับผู้ชายก่อน นี่ขนาดขึ้นเร็วนะเนี่ยยังไม่ทันผู้ชายเลย <laughs> เออวัน วันวันวันศุกร์นะไปที่วันศุกร์จ้า วันศุกร์ดวงของคุณในวันนี้นะจ๊ะ วันนี้งดคำถามอีกวันหนึ่งนะทุกคนเพราะเดี๋ยวตอนเย็นแม่หมอจะมาไลฟ์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไลฟ์ตอนเช้านะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอากี่โมงดีทุกคน อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวตอบคำถามให้นะคะวันศุกร์ดวงของคุณในวันนี้จ้า อ่าวันศุกร์ได้ไพ่การเดินทาง นะโอ้ ระวังสวนกันนะวันศุกร์ที่จะเดินทางไปหาใครระวังเขามาเซอร์ไพรส์คุณนะจ๊ะวันศุกร์เอาเงินมาให้ นะจ๊ะทะเบียนรถให้โชคผู้ชายให้โชคโอ้ราชาโชคชาววันศุกร์นะคะ โอ้สิบเหรียญวันศุกร์พรุ่งนี้ได้ไพ่ปังๆแบบนี้นะจ๊ะ สี่ถ้วย เหมือนได้เงินเยอะเลยเนี่ยยังไม่พอใจอีกวันศุกร์นะคุณชื่อสุแล้วไงนะ คุณ คุณนี่เกิดวันศุกร์ทะเบียนรถของคุณทะเบียนรถของแฟนให้โชคเสี่ยงโชคซื้อสลากกับคนขายเพศชายเลขที่บ้านให้โชคนะแต่อย่าซื้อเยอะนะเนี่ยคุณมีไพ่แบบไม่สบอารมณ์พรุ่งนี้นะหรือวันนี้ก็ตามก่อนจะซื้อลอตเตอรี่จะซื้อเลข อย่าอารมณ์เสียนะอย่าไปบ่นอย่าไปด่าอย่าไปว่าใครเลขหน้าไพ่ของคุณคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ อ้าวแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่อ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์และหนึ่งศูนย์สี่และหนึ่งสี่จ้ะ ไปที่วันเสาร์นะคะวันนี้งดงดคำถามนะ วันเสาร์ดวงของคุณในวันนี้จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หมอให้ถามแน่นอนนะคะ วันเสาร์ดวงของคุณในวันนี้นะจ๊ะใบแรกแปดไม้เท้า ใบที่สองโอ้สิบเหรียญมาอีกแล้วคุณวันนี้ออกสิบป่ะเนี่ยนะเลขลาวน่าจะมีหนึ่งศูนย์คุณ ใบที่สามอ่ะสี่ถ้วย ใบที่ห้าแปดถ้วยจ้ะ ใบที่หกไพ่จัสติกนะมีไพ่เงินมาหนึ่งใบนะวันนี้มีโอกาสที่จะ งานเยอะหน่อยนะวันวันเสาร์นะวันเสาร์งานเยอะไม่ค่อยสบอารมณ์หน่อยนะแต่เรื่องเงินดีนะเรื่องเงินดีนะเรียงลำดับความสำคัญเรื่องงานก่อนนะจ๊ะถ้างานงานดีก็จะไม่มีอะไรนะระวังน้อยใจแฟนน้อยใจลูกน้อยใจเต้านะจ๊ะเออเสี่ยงอะไรอย่าเสี่ยงเยอะเอาแต่พอดีนะบางทีมันได้แหละแต่มันไม่คุ้มเสียเพราะคุณเสี่ยงเยอะไงนะเช้าวันเสาร์เลขหน้าไพ่ก็คือแปดหนึ่งศูนย์ สี่แปดและหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ สี่แปดและหนึ่งหนึ่งนะขอให้โชคดีค่ะ อ่ะโอเคนะคะแม่หมอจะไปแล้วแรนดอมหนึ่งใบ เก้าถ้วยได้ไพ่อ้วน นะวันนี้อุดมไปด้วยอาหารการกินแต่ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มนะจ๊ะนะเก้า เก้าถ้วยนะถ้าเป็นตัวเลขจะเป็นศูนย์เก้านะหรือหนึ่งเก้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะแต่เย็นนี้ตั้งใจจะมาไลฟ์ดวงรายสัปดาห์นะทุกคนเดี๋ยวรอรอเอ่อ เช็คเวลาว่างอีกนิดนึงนะเพราะแม่หมอต้องทำของขายเนาะอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ